สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรหลักร้อยบน ประจำงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2566 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้ เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะใครยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามนะคะ อาจารย์มีหลักร้อยมาฝากให้นะคะ อาจารย์จะลองคัดเรื่องสูตรคะๆกันนะคะ มีทั้งเข้าดีหลุดบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ มาผสมผสานกัน บางทีเลือกแต่สูตรที่เข้าทุกงวดเลยนะคะ เวลาเราสรุปเข้ามาจริงๆ มันก็หลุดนะคะท่านผู้ชม ทีนี้เรามาดูสูตรที่อาจารย์คัดมาให้เนาะ เริ่มตั้งแต่ อาจารย์เอาเล่ม2ก่อนเนาะ สูตรแรกเนี่ยนะคะ สูตรนี้ระยะ 19 งวดนะ หลุดไปแค่งวดเดียวเองนะคะท่านผู้ชมนะ ก็โอเคถือว่าเดินดีนะคะ ตามนี้เลย ตั้งแต่งวดที่ออก 417 มาเลยนะคะ ยาวมา มีเครื่องหมายถูกนะคะ ตรงปลายปากกาอาจารย์ทุกงวดนะคะ แล้วพอมาเริ่มตรง 478 นี่ยังเข้าอยู่นะคะ แล้วก็ 812 นี่มีแต่ 1 กับ 2 ที่เป็น 10 กับหน่วยหลุดนะคะ แล้วกลับมาเดิน 3 งวดแล้วนะคะ คือ 202 446 951 สำหรับงวดนี้ก็ 389726 นะ 389726 อันนี้ถูกต้อง โอ้ยเหนื่อยนะ ตอนนี้มาดูงวดที่2สูตรที่2 สูตรนี้ก็เหมือนกันนะคะ ระยะการเดินก็เดินค่อนข้างดีหลุด1งวด เราก็ใช้มาตลอดอะสำหรับสูตรนี้ ก็คือ 106 นะคะ ยาวมาเลยเนาะดูตามเป็นแถวมาก่อนนะคะ แล้วก็เนี่ยเราก็ตามมาหลายงวดนะคะ เนี่ยหลุดอาจารย์ใช้เลยก็เข้านะคะ202 446 เข้านะ แล้วก็งวดที่แล้ว 951 นี่ก็เข้า 951 นะ อันนี้เราบวกได้เท่าไหร่เราเดินไปเลยนะ 6 7 8 9 0 เหมือนกันเลยนะคะ 01 นะ ล็อกเดียวกันเลย 6 7 8 9 0 1 อันนี้ก็ ถือว่าโอเคอยู่นะ หลุด1งวดเหมือนกันนะคะ อันนี้ระยะยาวนะ หลุดแค่งวดเดียวนะคะ ต่อมาสูตรที่3 951เอาสูตรนี้เลยเนาะ สูตรนี้หลุด1งวดแล้วกลับมาเดินนะคะสูตรก็ค่อนข้างยุ่งยากซับซ้อนนะคะตามนี้เลยเข้าทุกงวดนะคะ ท้ายๆงวดเนี่ยจะหลุดนะคะเนี่ย446เนี่ยหลุดนะคะมีแต่เลข6นะ เลข6มีหลักหน่วย หลุดแล้วก็กลับมาเข้านะ902386สำหรับวันนี้ก็เป็น457831นะคะ457831อาจารย์เขียนให้ละตรงนี้ อันนี้ก็หลุด1งวด3สูตรนี้นะล้วนแล้วแต่หลุดแค่งวดเดียวนะนี่ค่ะหลุดงวดเดียว ต่อไป แป๊บหนึ่งนะเปิดหาก่อน สูตรนี้งวดที่แล้วอาจารย์ใช้นะ ดูสิเห็นไหมเดินดีๆนะแต่มันเป็น5ตัวเมื่องวดที่แล้วเนี่ยอาจารย์จะยังไม่ทำให้แล้วก็ยังไม่ปรับสูตรด้วยยังไม่ทำนะคะให้ดูเฉยๆใช่ไหม ดู มีทุกงวดเลยพอถึงเวลาจะเอาจริงนะแบบ5หลักทั้งหมดเลยชนกัน3 4สูตรงวดที่แล้วเนี่ยหลุดนะคะนะ8 5 6 7 8 1ออก9เนี่ยอาจารย์ยังไม่ปรับนะคะเอาเก็บไว้ก่อนเลยทีนี้อาจารย์มันจะมาใช้ชุดมาตรฐานเลยนะคะ ช่างเขานะคะหลุดมั่งเข้ามั่งเดี๋ยวก็ถูกนะคะ อันนี้904อันนี้แบบ6หลักเนี่ยอันนี้เดินดีนะคะท่านผู้ชม อันนี้ระยะมันยังสั้นอยู่มันยังไม่หลุดนะ ยาวไปหน่อยมันก็อาจจะหลุดเหมือนสูตรที่ผ่านมา446แล้วก็951อันนี้ก็904562ล็อกเดียวกันเลยเนาะ904562อันนี้ไม่หลุดนะคะแต่มันเหตุที่ไม่หลุดเพราะมันยังสั้นอยู่ มันยังแค่14งวด ไอ้พวกที่หลุดนี่เขาระยะยาวนะก็หลุดบ้างนะแต่หลุดแค่ครั้งเดียวนะ ต่อมาสูตรที่5เดี๋ยวดูก่อนนะ892ต้องใช้ช่วยไหลนะคะอันนี้ก็เดินดีนะคะอันนี้ก็28งวดรวดเลยเนาะจนถึงตรงนี้เลยนะคะ202เข้านะคะ4 4 4 6นะแล้วก็951 9มี5ด้วยนะคะมีหลัก10ด้วย อันนี้4 4 6ก็มีหลักหน่วยด้วยนะคะ202นี่ก็มีหลัก10นะตามนี้เลยนะ890263นะคะ28งวดรวดเลย890263เดี๋ยวนี่ค่ะ อันนี้ก็3ดาวไปเลย อันนี้ไม่หลุดเหมือนกันนะคะ ต่อมา457816อันนี้ระยะเท่ากับ สูตรที่4เนี่ยนะ ไม่หลุดเหมือนกัน ตั้งแต่907ยาวมาเลย ปื๊ดมานี่เลย951นะ วันนี้ก็457816 457816อันนี้แหละ นี้ก็ยังไม่หลุด อันนี้มันเหมือนกับสูตรที่4เนี่ยระยะแค่15-16 งวดเนี่ยมันยังไม่เยอะนะคะ มันยังไม่เยอะมันก็เลยยังไม่หลุดว่าง่ายเนาะ ต่อมา4 5 6 7 9 1อันนี้เหมือนกันประมาณ มียาวอยู่แค่สูตรเดียวนอกนั้นพอๆกันเลยนะท่านผู้ชม ตอบนี้เลย ก็คือ903 4 5 6 7 9 1นะคะ4 5 6 7 9 1อันนี้4 4 6เข้า9 5 1เข้ามี3ตัวเลยเนาะ9 5 1ฮะ เราเอาแค่หลักร้อยก็ให้มันรอดก่อนเถอะนะ ขอหลักร้อยนะ4 5 6เป็นสูตรที่7นะคะ ทั้งหมดนี่เลย ค่ะ เสร็จแล้วอาจารย์จะใช้สูตรนี้นะคะเป็นสูตร4ตัวนะคะเดินดีสูตรนี้อาจารย์บอกกันเลยเป็นแนวทางของการคิดแบบย้อนงวดนะ เอาตรงนู้นย้อนตรงนี้ย้อนงวดกับย้อนงวดมาบวกกันเดินดีนะคะท่านผู้ชมทั้ง411เนี่ย417 652เนี่ย873 907 906 019 903 272 872 605 530เนี่ย453 782 478 812 202 446แล้วก็951เนี่ยค่ะ9238ใครจะใช้สูตรนี้สูตรเดียวเลยก็ได้นะคะ ให้ใช้สูตรนี้สูตรเดียวเลยนะสำหรับงวดนี้อาจารย์มาเขียนให้ตรงนี้นะร้อยบนอันนี้ไม่หลุดเลยนะคะ ใส่ดาวหัวท้ายไว้ให้ใครมี10หน่วยดีๆใช้9238จับเลยก็ได้นะคะทั้งหมดนี้เลย เดี๋ยวอาจารย์จะเช็คสูตรเหล่านี้ก่อนนะคะ ทั้งหมดที่อาจารย์วางไปให้นี่ก็เดินดีทุกสูตรเลยนะคะทั้งหมดก็7สูตรนะ7สูตรพอเรามาเช็คตัวเลขก่อนเอาเลข1นะคะ1 2 3 4 1มี4ใน7นะครึ่งครึ่งเนาะ คงไม่ใช่หลักร้อยที่เป็นเลข1นะ ลองดูก่อนนะเลข2 1 2 3มีแค่3ตัวนะคะเนี่ยมี3ตัว น้อยกว่าเลข1ด้วย เลข3มี1มี2มี3เลข3ก็3เลข4 1 2 3 4เลข4 4นะเท่ากับเลข1เลยเลข5 1 2 3 4นะ เลข5ก็4หมดไปแล้วนะทีนี้เหลือแนวเลขสูงๆนะตั้งแต่6 7 8 9 10นะ6 1 2 3 4 5 6 6มีเยอะเนี่ย1 2 3 4 5 6นะ6มี6ตัวนะ อาจารย์จะนับ6ได้5ไง1 2 3 4 5 6 7มี1 2 3 4 5 7มี5 8 1 2 3 4 5 8มี5 1 2 3 4 5 9มี5 0มี1มี2มี3 0มี3อ่ะ มีแค่นี้อ่ะท่านผู้ชมมี ตัวเยอะที่สุดเลยก็คือ6เด่นนะคะ ตัวเด่นนะ6นะแต่ตัวเนี้ยที่อาจารย์ให้ดูเนี่ยมันยังไม่หลุดนะคะท่านผู้ชมมันจะใช้วิธีการทำแบบย้อนงวดเนี่ยนะมันจะได้9 2 3 8นะ9 2 3 8เนี่ย มันจะมี เลขที่ชนก็คือเลข8กับเลข9ค่ะ เลข8กับเลข9นะ8กับ9แล้วเลข2ตัวนี้ก็ชนอยู่ในครบ3ตัวบนด้วยนะคะ8กับ9เนี่ยส่วนเลข6ที่ชนเยอะๆนี่ก็ไม่มีในตรงนี้นะ แล้วก็ไม่มีในครบ3ตัวบนที่ชนกันด้วยแล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะอันนี้ก็คือตัวเยอะที่สุดเลยนะ และไอ้2ตัวนี้ก็คือตัวชนกับสูตรนี้ส่วนเลข7นี้ก็ จะไม่ชนใครนะคะ ตามนี้เลยเยอะสุดก็คือเลข6เนี่ย6มี6สูตร1 2 3 4 5 6ใช่ไหม6มี6สูตรนะเลข6เนี่ย จะเยอะกว่าเพื่อนนะ ก็เด่นตัวนี้ แล้วแต่เผื่อสูตรนี้หลุดอะไรอย่างนี้นะแต่ตัวนี้มันไม่มีในครบอ่ะอันนี้ครบที่อาจารย์จับชนนะ ครบบนชนทั้งหมดกี่สูตรนะ3สูตรเนาะ ครบเดี๋ยวอาจารย์เขียนให้ตรงนี้ เผื่อบางคนไม่ได้ดูหมดทุกสูตรนะไปหาดูเองนะแต่อันนี้อาจารย์สรุปมาให้นะครบ3ตัว บนนะ ชน เอา3สูตรไปเลยเนาะ เขียนพออ่านออกนะ มันจะมีตัวไหนมั่ง ที่จำได้ก็มี8เนี่ย8ก็ตัวนี้เลยเนาะ8แล้วก็ตัวที่2เอาตามที่จำไว้แล้วกัน8 5แล้วก็0แล้วก็9นี่ค่ะมันจะมีแค่นี้ ตัวอื่นๆก็มีสิทธิ์มาได้นะถ้าเกิดเราคิดว่ามันเด่นก็มายัดไว้ในนี้ได้นะ อันนี้เฉพาะ3สูตรที่อาจารย์ทำมาตามแนวทางของสูตรงวดที่แล้วเข้า3ตัวบนนะเข้า3ตัวเลยนะคะ ในตรงนี้มี3ตัวบนอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมี9มี8นะส่วนไอ้2กับ3เนี่ยที่มันไม่ชนมันก็ไม่มีอยู่ในนี้อยู่แล้วฮะอันนี้เราจะได้อะเนี่ย2ตัวนี้ละเนี่ยค่ะเจอแล้วฮะ2ตัวนี้ในหลักร้อยนะ อาจจะอยู่ร้อยด้วย10ด้วยอาจจะเบิ้ลอาจจะหามก็ได้นะ ตามนี้เลยเนาะ เอาทำไปตามสูตรใครไม่ชอบ2ตัวนี้ก็จะเลือก2ตัวนี้ก็ได้สูตรนี้ก็เดินดีนะคะท่านผู้ชมมีโอกาสอาจารย์จะสอนให้มันก็ซับซ้อนซ่อนเงื่อนนิดๆหน่อยๆไม่ยากเท่าไหร่หรอก กลัวมือดีฉกสูตรไปนะท่านผู้ชมเอาตามนี้แหละนะ อาจารย์ก็คิดให้เฉพาะ FC นะ เดี๋ยวเวลาเราลงช้าไม่ทันเขาเขาเอาไปลงก่อนเรายุ่งเลยนะ ประมาณนี้เนาะ โอเคนะ เดี๋ยวให้ทุกท่านเนาะแคปหน้าจอไว้เดี๋ยวอาจารย์ลดลงอีกนิดนึงเพื่อให้เห็นองค์รวมทั้งหมดนะคะ ได้ดูเรียบร้อยด้วยเนี่ยค่ะประมาณนี้นะ อย่าลืมนะคะครบบนที่อาจารย์จับชนให้ใน3สูตร3สูตรก็คือ ครบบนระยะวัดดวงนะคะครบบนเฮงเฮงและครบบนมหาลาภ3สูตรนี้ชนแค่4ตัวนี้นะคะใน4ตัวนี้อาจจะมีตัวอื่นเพิ่มเติมเข้ามาแต่อาจารย์คิดว่าน่าจะมีติดไปบ้างนะคะไม่ใช่หายไปเลยนะไม่มีสักตัวไม่ใช่นะคะอาจารย์คิดว่าน่าจะมีนะคะถ้าไม่ครบ3ตัวก็อาจจะมี2ตัวหรืออย่างน้อยก็ต้องติดสักตัวหนึ่งบ้างนะคะ อันนี้เรากำลังเรียนหลักร้อยกันอยู่ก็ตามนี้เลยเนาะอย่างที่อาจารย์บอกตัวนี้จะไม่ ระยะทั้งหมด20งวดนะไม่น้อยนะเนี่ยอันเนี้ย20งวดเลย 20งวดแบบไม่หลุดเลยนะคะมี2 9 2 3 8นะใครมีร้อยบนแบบ3ตัวหรือแบบ2ตัวอะไรลองเอามาเช็คชนดูว่ามันมีตัวชนไหมนะ อันนี้อาจารย์ก็เฉลี่ยมาจาก ครบบนนะคะชุดมาตรฐานนะ อันนี้ชุดมาตรฐานนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะเขียนในหัวข้อ จะได้ทราบว่าคำว่ามาตรฐานคืออะไรนะคะก็คือมาหลายตัวหลายๆตัว หลายๆตัวแล้วชนกัน ถ้าหลายๆตัวมันจะโอกาสหลุดมันก็ น้อยหน่อยนะเพราะมันต้อง6ตัวเนาะ ลองเช็คดูเนี่ย6ตัวมันก็ 60% อย่าง4ตัวเนี่ยเดินมาดีๆงวดนี้ก็ไม่แน่ใช่ไหมเพราะว่ามัน4ตัวก็ 40% นะประมาณนี้นะแต่มันก็มีคนเรามันก็มีสูตรมันก็มีเข้าบ้างมีหลุดบ้างนะคะ สุดแล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะอาจารย์ทำหลักร้อยมาฝากให้นะคะโดยเฉพาะ FC ที่ อยู่น่านนะคะอาจจะรออาจารย์อยู่นะคะอยากได้หลักร้อยก็ตามนี้เลยนะคะ สนใจสูตรไหนก็ทักอาจารย์มานะ อาจารย์ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ